10 มีนาคม พลเอกณรงค์พันธ์ จิตแก้วแท้ ผู้บัญชาการทหารบก เป็นประธานในงานแถลงข่าวและปล่อยขบวนรถโครงการ ราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง ประจำปี 2565 โดยมีนายสุภชัยเอกอุ่น ผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พร้อมด้วยผู้แทนจากกรมทรัพยากรน้ำบาดาล การประปาส่วนภูมิภาค และบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ร่วมพิธีณห้องรับรอง 221 กองบัญชาการทหารบก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ร่วมสนับสนุนโครงการราษฎร์รัฐร่วมใจช่วยภัยแล้ง โดยดำเนินการยกเว้นค่าไฟฟ้าณจุดจ่ายน้ำถาวร จุดจ่ายน้ำชั่วคราว เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชนผู้ประสบภัยแล้งในพื้นที่ห่างไกลและทุรกันดาร เพื่อบริโภคและอุปโภคอย่างพอเพียง